เทียนสองสองพันกว่าปี ที่ทอดอยู่ ใกล้ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ
อืมเอาละ อืม
หากว่าเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมสองสองพันกว่าปี ที่ทอดอยู่ จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา
สาธุสาธุ
ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมสองสองพันกว่าปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสัพพสิ่งไม่แน่นอน ให้ถ่ายถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโลกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา
อืม ประพัด มันต่ำแล้วเอาไปบูชาไว้สักคนนั้นละเนาะ อืม
เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว ย เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอนนอน ปวงข้า ปานมปอน ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิก
นะพ่อใหญ่
สงฆ์ จงนิมนต์
นะคำมาโลดนะ
กา
เออยืนยืนเออ
ดอกไม้ รับไว้
เออ
เพื่อ
อืมเอา
สุขี
สาธ
จงปุราณีปวงข้า
สุขกายสุขใจอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนเด้อ
เ
สาธุ เจ้าพระรัตนตรัยล่ะ พี่เอามาทั้งผิดเหรอ อืม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
เอกจังซั่นยับไปพุ่นอีกละ
พุ ทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ยับออกไปอีกจังน้อยพอเทระอยู่ เออ
สวากขาโต
หันหน้ามาพี่ละอย่าหันหน้าจังซั่นละ
ภะคะวะตาธัมโม
อืมนั่นแหละนั่นจังดีแล้ว
ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ยังภันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังภันเต ติสรเนนะสห อัฏ ศีลานิยาจามะ ตติยปิ มะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ
คณะแม่ชี พ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ผู้มีบุญทุกท่านทุกคนเนอ ก่อนที่เราจะเข้าพิธีอันเป็นมหามงคล เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมิ่งมงคลแก่ชีวิตของเรา ตลอดทั้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ตลอดคนทั้งโลก เราตั้งจิตตั้งใจสำรวมกายสำรวมวาจาของเราให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงาม แล้วก็มีกลิ่นหอม มีความสุขตราบเท่าชรา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
สาธุ อามาภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรัมมจริยา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรัมมจริยา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะ ทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจา
นาจา
คีตา
คีตา
วาทิตา
วาทิตา
วิสุกทัสสนะ
วิสุกทัสสนะ
มาลาคันธา
มาลาคันธา
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดานะ
มันดนะ
วิภูสนัทธานา
วิภูสนทานา
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิสุทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เชิญเทวดามาฟังธรรมนำกันเด้อค่ะเด้อ ว่าดังๆเด้อค่ะ ข้าขออาราธนา ทั้งหลายนั้น องค์ใดเฝ้า ได้รักษา ทั่วทั้งโลกแห่งโลกา ในวัดวา และศาสนา ทั้งภูผา และห้องห้วย ทั้งต้นกล้วยและแนวเขา ทุกแถบไทาและเทือนถ้ำ ทุกหนองน้ำและวังปลา ในศาลา และขอบเขต ในนิเวศและสถาน ในวิมานและปราสาท ในอากาศและเวหา ทั้งคงคา แม่น้ำใหญ่ เทพดาพระองค์ใด มีใจใส ด้วยศรัทธา จงเสด็จเข้ามาฟัง ยังพระสัทธรรม เทศนา กับการตเวลา ด้วยฝูงข้า ทั้งหลายเถิด พระมา จโลกา วิปติ สหัมปติ อา อัญชลีอัน ทิวรังอายาจตา สันติทาสันตา ปาลาสา ปาสาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัง อิมังปัจจัง กราบอาราธนาภัตตาคาร